ผมนะวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผม นี่เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้เจ้าตัวเครื่องตั้งสายนะครับผมนะของ Musedo นะครับผมนะเป็นรุ่น T-26 นะครับผมนะว่ามันใช้งานยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาตั้งสายกีตาร์ให้ดูนะครับผม ก็ขั้นแรกนะครับผมนะเราเปิดเครื่องก่อนนะครับผม ตัวเครื่องก็จะขึ้นสีส้มหน้าจอสีส้มแบบนี้นะครับผมนะก็อาจจะมีแสงสะท้อนเข้านิดนึงนะครับผมนะ นี่เลยครับผมจะแนะนำโหมดก่อนนะครับผมนะโหมดแรกจะเป็น Chromatic นะครับก็คือสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับผมนะถ้าลูกค้าจำโน้ตได้ก็ใช้เป็นโหมด C ก็ได้นะครับผม แล้วก็ กดอีกโหมดหนึ่งตัว G ก็จะสำหรับตั้งกีตาร์นะครับผมกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้านะครับสามารถตั้งได้ในโหมด G นะครับผมนะหรือจะไปใช้โหมด C ก็ได้นะครับผมนะถ้าใครจำโน้ตได้นะครับผมนะ นี่แล้วก็ตัว B นะครับผมมันจะไว้สำหรับตั้งเป็นกีตาร์เบสนะครับผมนะ นี่เลยตัว V ครับจะเป็นไวโอลินนะครับผมนะแล้วก็กดตัว U ตัว U ก็จะเป็นอ่าอูคูเลเล่นะครับผมนะอูคูเลเล่ C กดอีกทีหนึ่งจะเป็นอูคูเลเล่ D นะครับผมนะแล้วเรากดอีกทีหนึ่งมันก็จะวนมาอ่า โหมด C นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาลองแนะนำเป็นอ่าตั้งโหมด C กันนะครับผมโหมด C ก็คือจะดีดจะไม่มีตัวเลขบอกนะครับผมนะเราตั้งสมมุติว่าผมจะตั้งเป็นคีย์ตรงนะครับผมนะดีดสายหกก่อน คีย์ตรงของเขาก็คือจะเป็น E นะครับเป็นโน้ต E อ่าเราก็ตั้งให้มันอยู่โน้ต E นะครับถ้าตรงแล้วโน้ต E มันจะขึ้นตรงกลางนะครับผมนะสายที่ห้านะครับจะเป็น A นะครับผมนะอันนี้ก็เราหมุนขึ้นไปอีกนะครับผม อ่าจะเป็นโน้ต A อ่าโอเคครับผมสายที่สี่นะครับ อ่าเป็น D แล้วครับสายที่อ่าสาม จะเป็นโน้ต G นะครับผม โอเคเราหมุนให้ถึงอ่าตัว G เลยนะครับ โอเคขึ้นสีเขียวก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ อ่าสายที่สองก็จะเป็นโน้ต B นะครับผมนะ อ่าถ้ามันตึงเกินเราก็หย่อนหน่อยนะครับอ่าโอเค สายหนึ่งจะเป็นอ่าโน้ต E นะครับผมโอเคเราหมุนไปตอนนี้ยังอยู่ E flat นะครับ โอเคนะครับผมนะเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมนะ เป็นคีย์ตรงเรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็มาแนะนำอีกโหมดหนึ่งนะครับผมนะจะเป็นสำหรับตั้งกีตาร์นะครับผมนะกดไปตรงโหมด G นะครับผมนะโหมด G ก็คือมันจะง่ายนะครับก็คือมันจะบอกสายด้วยนะครับผมสมมุติผมดีดสายหกนะครับผม อ่าสายหกนะครับผมอันนี้ก็คือเราอ่าตั้งง่ายๆนะครับสายหก สายห้านะครับผมนะเห็นไหมเขาจะมีอ่าตัวเลขมาด้วยนะครับผมนะสายสี่อ่าโอเค สายสามนะครับผมโอเคสายสอง โอเคครับผมนะง่ายๆเลยนะครับผมนะ ก็ลองซื้อไปใช้กันดูนะครับผมนะตั้งสายกีตาร์ง่ายๆนะครับผมนะก็เจ้าอ่าเครื่องตั้งสาย Musedo T-26 ตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาอ่าตัวละ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะเครื่องตั้งสายดีๆนะครับผมนะก็ใช้งานได้แบบว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับเครื่องตั้งสายแบบนี้นะครับผมนะก็เชิญมาที่ร้านเราได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ